สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอร่อยๆกินกันนะคะ นั่นก็คือผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกแอดก็จะนำหมูนะคะ ลงไปต้มนะคะ ให้พอสุกนะคะ หลังจากนั้นแอดก็จะนำขึ้นมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นพอดีนะคะ ก็อย่าหั่นชิ้นใหญ่มากนะคะ เพราะว่าหมูของเราเขาจะมีความเหนียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอดก็จะมาหั่นมะเขือนะคะ มะเขือแอดก็จะหั่นแช่น้ำนะคะ น้ำแอดก็จะใส่เกลือลงไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้มะเขือของเรานะคะ ที่เราหั่นไว้ไม่ดำนะคะ เคล็ดลับนี้คิดว่าแม่ครัวหลายๆท่านน่าจะรู้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมาหั่นพริกหยวกนะคะ เป็นชิ้นพอดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนก็ตัดชิ้นเท่าสองข้อมือนะคะ แล้วก็หั่นกระชายนะคะ ทุกคน เป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็จะหั่นบางๆนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับวัตถุดิบของเราวันนี้ที่เราจะนำไปผัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมจืดนะคะ ทุกคนที่แอดจะใส่นะคะ เพื่อความเข้มข้น ก็นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำพริกแกงนะคะ ลงไปผัด พริกแกงก็สำเร็จรูปนะคะ ผัดพริกแกงให้สุกนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำหมูนะคะ ที่เราหั่นนะคะ ลงไปผัดนะคะ ให้สุกนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูของเราก็สุกยากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเติมนมจืดลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้หมูของเราเริ่มมีความนุ่มนะคะ บางคนก็ใช้คาร์เนชั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยผงชูรสรสดีนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ นิดนึงหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำตาลทรายนะคะ เครื่องปรุงเราก็กะเอาเลยนะคะ ทุกคน น้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แล้วตามชอบนะคะ หลังจากนั้นก็จะผัดนะคะ ใส่มะเขือนะคะ ลงไปผัดให้มะเขือพอสุกนะคะ มะเขือก็จะสุกยากนิดนึงก็ลงไปผัดเร็วนิดนึงนะคะ ก็ตามด้วยเครื่องที่เป็นสมุนไพรของเรานะคะ ที่เราหั่นไว้เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นก็จะผัดนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ให้สุกนะคะ ก็จะผัดนานนิดนึงนะคะพอหลังจากนั้นนะคะ ใกล้จะได้นะคะ เราก็จะเติมซอสหอยลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ รสชาติให้ออกหวานออกนัวนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ต้องหวานมากนะคะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะไปเติมนมจืดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ผัดของเรามีน้ำนะคะ นิดนึง แห้งเกินสำหรับถ้าใครชอบแห้งก็ผัดให้แห้งนะคะ ก็ใส่ครั้งเดียวตั้งแต่รอบแรกก็ได้นะคะนะคะ นมก็เป็นนมจืดนะคะ ทุกคน เพื่อนๆจะใช้นมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็พักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ทุกอย่างเข้าสุกเข้ากันดีนะคะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับผัดเผ็ดหมูป่าของเราวันนี้หน้าตาก็น่ารับประทานนะคะทุกคน รสชาติก็โอเคใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ